สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับผม วันนี้นะครับช่องมาวิน Channel พร้อมกับป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับ ก็ได้เดินทางมาที่ศาลปู่ตาผ้าขาวที่แก้มลิง บ้านหนองมะดุมนะครับท่านผู้ชม เพื่อจะมาขอโชคลาภกับปู่ตาผ้าขาวนะครับ วันนี้มาด้วยกันสองช่องนะครับหนุ่มอาร์มพ่อทองแหล่บ่าวชัยบ่าวเขียดก็ไม่มาด้วยนะครับ วันนี้ก็เอารถหนุ่มอาร์มมานะครับยืมรถหนุ่มอาร์มมาเพราะว่ารถของผมยังไม่เสร็จนะครับ ไปทำสีที่อู่ยังไม่เสร็จมานะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปพ้อป้าต๋อยหลังจากจังคอยเข้าไปในศาลเพื่อไปสักการะกราบไหว้ขอโชคลาภนำปู่ตาผาขาวที่เคยให้โชค ให้ลาภนะครับ กับคนในชุมชนถูกหวยหลายล้านเลยนะครับท่านผู้ชมถูกเอ่อลอตเตอรี่นะครับ เป็นรางวัลที่หนึ่งและรางวัลอีกหลายรางวัลหลายงวดติดต่อกันนะครับ เดี๋ยวไปหาป้าต๋อยก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปด้านในโอเคนะครับท่านผู้ชมไปนะครับ นี่ครับเป็นพื้นที่ที่ตรงนี้เขาเรียกแก้มลิงนะครับ ต้นไม้นี่ก็เป็นต้นมง ซึ่งเป็นช่วงที่ใบนะครับ ใบร่วงใบเขาเรียกว่าฤดูใบไม้ผลิใบไม้จะร่วงหล่นหมดนะครับ อีกไม่นานนะครับ ก็จะแตกยอดอ่อนแล้วก็มีใบเต็มเลยนะครับ ส่วนบริเวณรอบๆศาลปู่ก็จะเป็นต้นข่อย ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิใบไม้ก็จะร่วงหล่นเดี๋ยวเบิ่งไกลไข่กับต้นไม้ตายนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าบ่แม่นนะครับเริ่มแตกยอดใหม่นะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนใบใหม่ ทะเบียนรถของน้องอาร์มนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เออป้าต้อยเรากำลังเปิดกล้องยังดีเลยนะครับ
ปู่ตาผ้าขาวเพิ่นสิ
อืม นะครับเป็นด้านรอบ มันก็ มีการทำนาปังเพราะว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ถ้านาปีมี มีโอกาสซุ่มเสี่ยงกับน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าที่บริเวณแถวนี้เป็นที่ราบลุ่มติดกับลำน้ำเสียวนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ น้ำลำน้ำเสียวนี่ก็จะนะครับ ต้นกำเนิดก็โน้นนะครับมาจาก มหาสารคามนะครับท่านผู้ชม ก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับจนโน่นนะครับไปถึง น้ำมูลแม่น้ำมูล เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอโพนทรายกับราศีสไลยนะครับ นี่ครับเป็นแม่น้ำเล็กๆนะครับเป็นเขาเรียกแม่น้ำเสียวนะครับท่านผู้ชม นี่คือเงาต้นโม่งครับ สูงต่างงานอายุ ไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียก ห้างขี่ท่านะครับ ห้างขี้ทาก็คือ ราง ซึ่งเป็นต้นไม้นะครับคนสมัยเก่าเขาเอาไม้มาตัดเป็นท่อนแล้วก็ ก็จะ ถากตรงกลางออกขุดตรงกลางให้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เอาไว้ไปต้มเกลือ เพราะว่าแต่ก่อนแถวนี้ ชาวบ้านมาต้มเกลือเยอะนะครับเพราะว่าดินมันจะเค็ม เขาเอิ่นว่ามีขี้ท่าหลายนะครับ แล้วก็นำมาต้มเกลือ ตรงที่เห็นนั่นนั้นเป็นเขาก็ขุดเป็นแก้มลิงนะครับ แก้มลิงตรงนี้ก็เป็น ที่กักเก็บน้ำ เป็นโครงการของพระราชดำริ รัชกาลที่เก้านะครับ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ด้านการเกษตร ช่วงหน้าแล้ง ให้กับเกษตรกรชาวบ้านหนองมะดุมหมู่เก้าตำบลจำปาขันนะครับ ดูด้านในปู ตาผ้าขาวนะครับ แต่ดู รกมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำความสะอาดก่อนนะครับ จะได้ปัดกวาดทำความสะอาด ปูมันก็นะครับศาลปู่ บ่ค่อยมีคนมานะครับท่านผู้ชม ใบไม้หลายใบไม้โลนหลาย เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิ ครับสวัสดีครับป้าต่อยนะครับป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ เออมันหกทำความสะอาดคนจักหน่อยก่อนเพราะว่าบ่ค่อยได้มา บ่ค่อยมีคนมา
ก่อนนี่มาวินเคย อั่น จ้างเพิ่น อยู่เนาะ
แม่นจ้างพ่อใหญ่ล่า จ้างเพิ่นเป็นเดือนนะครับตะกี้ผมก็ ไปหาอยากหากินยุ่งเทพผมก็ฝากเงินโอนเงินมาให้ให้เพิ่นเป็นรายเดือน ในการมาจ้าง ทำความสะอาด บริเวณศาลศาลอยู่บ้านหนองมะดุมนี่สิมีสองศาลนะครับ มีศาลปู่ตาผาขาวและก็ศาลปู่นาค อันนี้คือศาลปู่ตาผาขาว ศาลปู่นาคก็คืออยู่อยู่เลาะหนองใกล้ๆบ้าน อยู่เลาะตีนบ้านนะครับ ผมก็จ้างเพิ่นทำความสะอาดทั้งสองหม่องนะครับจ้างหลายเดือนอยู่ หลังจากผมมาอยู่บ้าน ก็ ก็บ่ได้จ้างเพิ่นนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เสียชีวิตแล้วล่ะครับผู้ผู้ผู้ที่ผมผมเคยจ้างเพิ่นได้เสียชีวิตล้มหายตายจากไปแล้วนะครับผู้เฒ่า แม่น ผมมีเวลาผมก็มาทำความสะอาดให้เพิ่นเรื่อยอยู่ครับ
ตอนช่วงนั้นเนาะ
โอ้ตั้งหลายสิบล้านได้เพิ่นถือตอนนั้น จนได้เฮ็ดผ้าปุ้งผ้าป่ามา แต่ก่อนนี่ศาลเพิ่นสิเป็นเสาต้นเดียวสังกะสี แม่นเป็นสังกะสีโกบลงมาแล้วลักษณะ โกบลงมาแล้ว เสาต้นเดียว
แต่ว่ามาของวดนี้ไป
ก็
งวดมาเนาะ
แม่น ให้เพิ่นได้ถือรางวัลที่หนึ่งหรือว่ารางวัลที่สองหรือว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโต เพื่อเอ่อ ได้มีเงินมีทองมันสิได้มาซอยกันบูรณะเอาแนวมาเฉลิมฉลองให้ปู่ตาผาขาว แม่น
ก็มาขอเพิ่นก็ให้เข้ามาเรื่อยๆเนาะ
เออที่มากับนุ่มอามกับกับเขาได้เที่ยวนั้น
มากับน้องอาม
นะครับ นี่นุ่มนุ่มอามกับบ่ได้มาเนาะป้าต้อยเรา บางติดภารกิจกับพอท้องแล พอท้องแลมันสาสางตัวไหม
อืม บ่ไปกินปลานำเขาทั้งแล้ว
มันสิไปอยู่แต่ว่ามา
ถ่ายคลิปก่อน
ถ่ายคลิปก่อนสิกินปลาน้ำพอท้องแล
ถ่ายคลิปก่อนจั่งสิไปจอบเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใด <laughs> ได้บ่ได้ปลาบ่
เออ ได้บ่ เออเดี๋ยว เดี๋ยวสิกวดไปทางนี้ก็เนาะครับท่านผู้ชม
ไป
ใบไม้หลายครับ
แต่สมัยแต่กี้เนาะบ่ได้แล่นจั่งซี้
อ่า นี่เพิ่นสิมีเขาปีเขาเดือนเห็นว่าเป็นเป็น เป็นเกวียนเฮ็ด
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม นี่ครับไปเบิ่ง ชาวบ้านเพิ่นเอาเขาปีเขาเดียนมาครับเซ่นไหว้ถวายกับ
นี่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 เฮ็ดแบบนี้จั่ง
ปู่
เนาะบางหม้องเพิ่นก็หยิบกะหลอกแต่ว่าอันนี้นี่นี่เพิ่นเอิ้นเป็นเกวียนจั่งซี้ล่ะ
อ่าเป็นเกวียน อันนี้มีสี่เกวียน
แม่น แต่ละหม้องก็ต้อง
อ่ามีสี่เกวียน
ขาย
เกวียนคันคันเปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบสมัยซุมื้อ หนึ่งเกวียนก็ซ้ำหนึ่งตันนะครับท่านผู้ชมหนึ่งตันกับพันกิโล
แม่น
อันนี้เพิ่นก็ชาวบ้านเพิ่นก็ได้นำมาถวายปู่เพิ่น ปู่ตาผ้าขาว
ข้าวเพิ่นเม็ดงามเนาะ สี่เกวียนสี่เกวียน
ไป เดี๋ยวเขาไปด้านในได้เห็นแต่
สี่เกวียนขนข้าวเต็มเลยมาถวายปู่
ไปด้านในเพื่อไป
อันนี้คือต้นสมโพ
จุดธูป นะครับ กราบไหว้
ต้นสมโพนะต้นสมโพ
ปู่ก่อนนะครับ
เอ้า ตรงเทพไอ้ลอก
แต่ยังอยู่
ลอกคราบเนี่ย
โอ้
ลอกคราบ
อืม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมจะได้ไปทำความสะอาดตรงนั้นอีกสักหน่อยนะครับแล้วก็จะได้ เตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้และของเซ่นไหว้ปู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั้งสองช่องเลยนะครับทั้งช่องป้าต๋อย
ค่ะ
Channel
สวัสดีทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
หรือช่องป้าต๋อยคนมีเซนส์แล้วก็ช่องมาวิน Channel เลยนะครับ
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทั่วโลกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ป้าต้อยกับป้าต้อยคนมีเส้นกับมาวิน Channel ก็ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภแต่ว่าบ่ได้มาหาเพิ่นหลายงวดแล้วเนาะ
อืมแต่ว่า
ปู่ตาผ้าขาว
ช่วงช่วงนั้นมาเขาเลยเขาเขา
แต่ว่า
เขาทุกงวด
มาหาปู่
ที่นี่ยากนำภารกิจเนาะครับท่านผู้ชมก็บ่ได้มาหาปู่ก็ไปเดินทางไกลนำงวดนี้ก็เป็นนะครับ มาขอโชคลาภงวดวันที่
จิ้งจกทัก สาธุเด้อ
วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คือว่าเป็นเป็นงวด อ่า อยู่ช่วงต้นต้นปี นี่ก็ว่าได้เนาะ ก็นะครับเป็น เป็นช่วงช่วงนี้ก็เป็นช่วงตรุษจีนอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตรุษจีนก็บ่มีแตะแตะเอียดหรอกครับ
บ่แม่นคนจีน
เออนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านนะครับผู้ที่อยู่ทั่วโลกนะครับ ผู้ใดนะครับ ได้รับอั่งเปาได้รับแตะเอียก็ยินดีนำนะครับ เด้อมื้อนี้อืมโชคหมานเฮงๆปังๆป้าต้อยก็บ่ได้ให้แตะเอียผมก็เลยบ่ได้มีอั่งเปา
คนคนอีสานเนาะค่ะคนลาวคนอีสานบ่แม่นคนลาวคนอีสานบ่แม่นเชื้อเจ๊กเชื้อจีนพอสิได้มีอั่งเปาให้เนาะแต่ว่าก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้มีโชคมีลาภไปกับปู่นี่ล่ะปู่มอบโชคมอบลาภให้ก็ได้ดอกโชคมอบรางวัลใหญ่
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมานะครับสักการะกราบไหว้จุดธูปเทียนแล้วก็มาบอกกล่าวสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตาผาขาวมื้อนี้ลูกหลาน ช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ชีตาปะขาวที่แก้มลิงมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปต้อนให้ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เพิ่นกำลังรอชมบารมีรออ่าโชคลาภนำปู่ขอได้โปรดปู่ชีตาปะขาวผู้มีหูแก้วตาทิพย์ผู้มีญาณวิเศษผู้มีอิทธิฤทธิ์ โปรดเมตตาสงสารให้โชคให้ลาภลูกหลาน โดยการให้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เข้าสามโตตรงๆปังๆไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกให้เพิ่นหายทุกข์หาย อ่าหนี้เบิดหนี้เบิดสินให้เพิ่นมีเงินมีทองสุผู้สุคนโดยเถินสาธุสาธุสาธุ
สาธุปังๆเด้อปู่ตาผ้าขาว ลูกหลานตั้งใจมาหาปู่ ขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่ ขอสามตัวตรงๆเด้อปู่ เอฟ ซี เพิ่นได้มีคน แต่ว่ามักมักคือมักเลขพศเพิ่นเนาะ
สาธุ
ห้าสี่หก รู้สึกว่ามัก
สองฮะ
มักเลขพศเพิ่นแม่น
พ่อสอสั่ง
เดี๋ยวสิส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ
พ่อสอสั่งสารไม่นี่เนาะครับ
เลยมักพศเพิ่นแม่น
วันที่สิบมคสองห้าสี่หกนะครับ ห้าสี่หกนี่
มัก
ตรงกับเลขปู่คุณหารเด้
ปู่ขุนหาญก็แม่น
นะครับท่านผู้ชมห้าสี่หก
ตรงกันหลายๆหม้องอยู่หา
อืม
แต่ว่ารู้สึกมักห้าสี่หก
เมียนเมียนอยู่ที่ต่อย
อืม เอ้า
เอาเลขทูบไม่
เลขธูป
ไม่เห็นตัวที่สองเหรอ
ได้สองโตแล้ว มีสี่มีห้า
อืมมีสี่ตัวที่สองอาจจะเป็นหาได้นี่เนาะ
ห้าแม่น เอ้า
อืม
ตัวที่สองใหม่บ่ทันเบิดเลยยังหาหา
เอาถาเบิ้งถาเบิ้งก่อน
สิเป็น
โอ้ยบอกว่าท่านขาดคำซีกับหามาแล้วท่านผู้ชม
แต่ว่ามักห้าสี่
อ่ะ
เอาพศสามปู่บ่แน่เด้อ
ไปเดี๋ยวขอเขย่าเซียมซีขอโชคลาภกับ ปู่ตาผาขาวก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ
ไปเขย่า
สาธุเด้อปู่เอ้ยขอสามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ยของวันวันที่สิบหก
ขอสาม
กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อปู่หามาสามโตตรงๆเลยสาธุ ไม้แรกออกมาแล้วครับ
ไม้แรกออกมาแล้วค่ะไม้แรกหล่นแล้ว
ไม้แรก หมายเลขแปดครับท่านผู้ชม
หมายเลขแปด
หมายเลขแปด
หมายเลขออกมาแล้วนะคะหมายเลขแปด
จ้า
ไม้ที่สองค่ะท่านผู้ชม เอ้า
ไม้ที่สอง หมายเลขแปดอีกแล้วครับ
หมายเลขแปดอีกแล้ว
แปดครับท่านผู้ชม
เอาคือเบิ่นดีแท้ บ่แน่เด้อ อาจจะเป็นเลขเบิ่นก็ได้หมายเลขแปด
สาธุหมายที่สาม ไม้ที่สามออกมาแล้วครับ หมายเลขศูนย์ครับท่านผู้ชม
แปดแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์นะครับ สำหรับเลข เซียมซี ก็ได้นะครับแปดแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม
สาธุ
ปังๆเด้อปู่เอ้ยแปดแปดศูนย์สาธุ มอบโชคมอบเหนื่อยลาภให้อีหลีกะให้ได้สามโตเด้อปู่เอ้ยสามโตตรงๆ
แต่ว่าเลขเลขใหญ่แมงมุมอยู่หั่นเห็นเป็นหาแม่นเนาะยายต่อย
แม่น
อืม เป็นหาเป็น
หาสี่
หาซี่บ่
อืม ข้างหลังน่ะเป็นเลขสี่
อืม อืม เป็นห้าสี่หรือห้าเจ็ดก็ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเอ่อหางเลขหาทั้งหัวนั่นมาเป็นเลขเจ็ดก็ได้
เออ เฮ้ยยายวินเดี๋ยว ไอ้เบิ่งอีกอย่างหนึ่งก็เป็นหนึ่งห้าสาม
เออ
เลขสามเห็นชัดเลยเนาะ
อืม
นี่
นะครับท่านผู้ชม
เห็นบ่ มองหัวกอดลงมาก็เป็น
เป็นหนึ่งเป็นห้าเป็นสามเป็นสี่เป็นเจ็ด ได้นะครับ เลขเลขใยแมงมุมอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม
เลขยักษ์ใหญ่เนาะค่ะ อยู่ด้านหลังปูน เป็นหนึ่ง
เอ้า ธูปล่มเนี่ยต่อย ธูปล่มเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ด
เบิ่งมั้ง โอ้ยเลยเสียง เทียน โอ้ยอืม ใหม่
ตัวใหม่ต่ออยู่
อืม ปักปักใส่เทียนมันอีก
ไม่ได้สองตัวแล้วครับท่านผู้ชม เป็นเป็นสี่หา
เป็นสี่เป็นห้า
ตัวที่สามต้อง รอ อีกสักหน่อย
รอลุ้นเบิ่งก่อนว่าตัวที่สามปู่เพิ่นสิให้ตัวใด
อืม ในขณะที่รอ
แต่ว่าแม่นอีหลีเป็นสี่ห้าสาม
เลขธูป เดี๋ยวเอากล่อง ซองเลขใยแมงมุมให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำก่อน
เออแม่นๆเบิ่งเลขพ.ศ. เบิ่งตามจุดต่างๆเนาะ แล้วก่อน
แม่น
แล้วรอระหว่างรอเลขธูปไปค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ไปครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นตุ๊กแกตัวใหญ่เลยครับ อุ้ยตกใจเบิดเลยเจ๊ต่อยเหมือนกัน
เห็นกับแกอีกน่ะเอ้า
แม่นี่
ป๊าด
นี่ครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่ง ระหว่างรอเลขธูปเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งตามจุดต่างๆแต่ว่าช่องมาวินเพิ่นเห็นตุ๊กแกตัวใหญ่นะคะท่านผู้ชม
อยู่ด้านบนนะครับ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ เห็นไหม
เอ้า ป๊าดตุ๊กแก ตุ๊กแกตัวบักใหญ่นำ เออ โอ้ยนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ตุ๊กแกเนาะค่ะ เด้อปังๆเด้อปู่
นี่คือ พศที่ สร้างศาลนะครับเป็นวันที่สิบมคนะครับ
มายามใดก็มาเห็นบริวารเพิ่นปู่ ปัง
สองห้าสี่หก สองห้าสี่หกนะครับพศที่สร้างศาลใหม่นี้นะครับ
สองห้าเจ็ด
เดี๋ยวดูใยแมงมุม ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
อืม พศสาม
เป็น
สร้างเมื่อวันที่สิบมกราคม
เป็นหนึ่งห้าเจ็ดหรือ
สองพันห้าร้อย
หนึ่งห้าสามหนึ่งห้าสี่
สองห้าสี่
นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับตัวเลข
สิบ มค
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
สองห้า สอง ค่ะ ตามมาขอเป็น ปู ท่านผู้ชม จับได้เนาะค่ะเห็นเป็นหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามหรือหนึ่งห้าสี่ มีหนึ่งมีห้า มีสามมีสี่
ตรงนั้นก็ยังเป็นดอกขางูอยู่นะครับอยู่เสาด่านซ้ายมือนะครับ
เห็นแล้วนะคะ เป็นเลขแปด ชม
เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับ
ล่าสุดนะคะเอ้า นี่ก็มีหลอกขาบงู นั่นซ่อนกันอยู่นั่น
อืม
แต่ว่าจะเข้าใกล้เด้อ มาเทื่อย้านมีงู
เดี๋ยวดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชม เลขธูปได้ สี่ห้าสี่ครับท่านผู้ชม สี่ห้าสี่นะครับ ป้าเลขหาบครับเลขยังงามเลย เลขเซมซี่ก็ได้แปดแปดศูนย์ เลขทูปก็ได้สี่ห้าสี่ นี่เบิ้ลนะครับเลขงวดนี้ ก็ขอให้โชคดี ปังปังเฮ่งเฮ่ง ลำรวยลำรวยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ชม
มีดินมันอีหยังเนี่ยตกหมดอยู่
เป็นไข่คือจัง คือจังแม่งหรือว่ากันว่าเป็นปวกว่าแม่นคือแม่นเอียงแม่งว่ามาเห็ด
อืม
จอมนี่อยู่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่เห็นเป็นเป็นเลขได้ต่อยนี่ เห็นบ่นี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสี่บ่ เห็นบ่นี่ไหม
แต่ว่าก็เห็นเลขสามคือตัวงามแท้นี่
อืมนะครับท่านผู้ชมโอ้นี่เป็นเลขสามนะครับนี่
อืมอืม เลขสามอย่างงามเลยชัด เลขสามชัดมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเลขสามนะครับ อันนี้ผมจะเห็นเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดแล้วก็เป็น เป็นสี่บ่อยู่นี่ อันนี้ เลขงามครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เลขสามขึ้นชัดมากเนาะ
แม่นเลขสามนะ
มีสามมีหนึ่งมีเจ็ด
ต้นหนาเลขสามก็เป็นเลขอย่างงามเลย
มีสองหรือว่าสี่
เดี๋ยวไปเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆกัน
อืม นะครับท่านผู้ชมสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะได้กราบลาปู่ตาผ้าขาวไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสุขภาพแข็งแรง เดินทางใกล้ๆก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจหวังนะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อครับท่านผู้ชมเลย สำหรับคลิปนี้พี่นี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีมีเส้นน้ำเดือนะครับเด้อ ป้าต่อยหรือป้าต่อย Channel นะครับ แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิม ต๊อกแต๊ก Channel ด้วยนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ